JurgenKlopp ถึงกับให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับบอกว่าเขาแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่ามันมีเกมที่มันห่วยกว่านี้อีกหรือเปล่า ใช่ครับผมกำลังหมายถึงเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นแพ้ต่อไบรตัน 3-0 จนมันเกิดคำถามขึ้นมาครับว่าเฮ้ยทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ยมันมาถึงจุดปลายทางหรือยังบรรดานักเตะตัวหลักๆตัวเก่าที่เคยสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมาโดยตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมดไฟแล้วหรือยัง burnout หรือเปล่า
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
เครื่องดื่มสมุนไพร100%พญานาคพร้อม ซ่าสดชื่น มีถั่งเช่าสกัด
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้าครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับไว้เป็นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Main Stand Thailand ก่อนนะครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 600,000 sub แล้วนะครับอยากถึงเร็วๆครับ วันนี้ชวน The Kop มาคุยกันหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยแหมดู สะบักสะบอมเหลือเกินนะครับโอเคครับเกมล่าสุดเนี่ย ก่อนที่เราจะอัดคลิปนี้นะครับเพิ่งเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันมาได้ 1-0 ครับในเกม FA Cup รอบ 3 นัดรีเพย์แล้วเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับJurgenKlopp เปลี่ยนบรรดาเด็กดาวรุ่งลงสนามหลายคนมากซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากเกมที่แย่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของJurgenKloppแบบนั้นเลยครับใช่ครับผมกำลังหมายถึงเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นแพ้ต่อไบรตัน 3-0 JurgenKlopp ถึงกับให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับบอกว่าเขาแทบจำไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่ามันมีเกมที่มันห่วยกว่านี้อีกหรือเปล่า ไม่ใช่เฉพาะตอนที่เขาคุมลิเวอร์พูลนะครับแต่หมายถึงตลอดการเป็นโค้ชของเขาเนี่ยตลอดอาชีพการเป็นโค้ชของเขาตั้งแต่คุมไมนซ์มาถึงดอร์ทมุนด์จนมาถึงลิเวอร์พูลเนี่ยเขานึกไม่ออกครับว่ามันมีเกมที่แย่กว่านี้อีกหรือเปล่าแค่นี้ก็บ่งบอกได้ครับว่าทุกอย่างมัน เละเทะมันแพ้ทั้งรูปเกมแพ้ทั้งผลลัพธ์จนมันเกิดคำถามขึ้นมาครับว่าเฮ้ยทีมลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ยมันมาถึงจุดปลายทางหรือยังบรรดานักเตะตัวหลักๆตัวเก่าที่เคยสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมาโดยตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหมดไฟแล้วหรือยัง burnout หรือเปล่า ซึ่งไอ้คำถามนี่แหละครับมันน่าสนใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยในอาชีพของการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันมีเรื่องของคำว่า burnout จริงไหมแล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้างกับนักเตะลิเวอร์พูลเดี๋ยวนี้ไล่เรียงไปพร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนที่จะลุยกันครับเหมือนเดิมครับช่วงเวลาของนักดูบอลทั้งหลายแหล่ตอนนี้กลับมาทำงานอย่างเต็มที่แล้วใช่ไหมฮะโอ้โหบอลกันเตะกันอุตลุดครับสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์บางทีตี 3บางทีตี 2แน่นอนครับมันอาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าโอ้โหอ่อนระหยโรยแรงเหลือเกินไม่เป็นไรครับมีตัวช่วยมาแนะนำตรงนี้เลยครับนั่นคือเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมครับดื่มแล้วกระปรี้กระเป๋าหายง่วงหายอ่อนเพลียแน่นอนโดยเฉพาะใครที่ดูบอลดึกๆแล้วตื่นเช้ามาต้องไปทำงานจัดการได้เลยครับและตอนนี้นะครับมีโปรดีๆมาฝากด้วยนะครับที่ 7-Eleven ครับนั่นก็คือโปร ซื้อคู่ถูกกว่านั่นเองครับจากราคาปกติเนี่ย2ขวด30 บาทใช่ไหมครับลดไปเลยครับเหลือเพียงแค่26 บาทและยิ่งถ้าคุณมีสมาชิก All Member นะครับก็ลดไปอีกครับเหลือ25 บาทนะครับอ้าวไปหาซื้อกันได้นะครับที่ 7-Eleven ครับตั้งแต่วันที่24 มกราคมครับถึง 23 กุมภาพันธ์นี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับชูกำลังพลังพญานาคอร่อยกว่าซ่าสดชื่นดีกว่าด้วยสมุนไพรนะครับ ย้อนเวลากลับไปครับอาจจะไม่ต้องถึง1ปีเต็มก็ได้ครับแต่ว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ The Kop มีความสนุกสนานในการเชียร์ทีมรักมากลิเวอร์พูลมีลุ้น4ถ้วยครับลงเล่นไปถึง63เกมแพ้แค่4นัดนะครับทั้งซีซั่นทุกรายการแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ถ้วยรางวัลมาก็คือ FA Cup กับ League Cup ส่วน2ถ้วยใหญ่เนี่ยมันก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายอย่างนี้แล้วกันครับทั้งในศึก UEFA Champions League แพ้ต่อเรอัลมาดริดแค่ลูกเดียวหรือการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ก็แพ้เพียงแค่1คะแนนเท่านั้นถือว่าเป็นปีที่สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีและมาพร้อมกับคำชื่นชม แล้วก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ ขนาดJurgenKloppเนี่ยนะครับหลังเกมที่แพ้เรอัลมาดริดจำได้ไหมครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยหนึ่งคำที่เขาให้สัมภาษณ์ก็คือบอกว่าโอเคปีหน้าเนี่ยนัดชิงเตะที่ไหนนะอิสตันบูลใช่ไหมจองโรงแรมได้เลยมันเหมือนเป็นทีมที่กำลังแบบขาขึ้นครับความมั่นใจเต็มพร้อมปีนี้แพ้ไม่เป็นไรปีหน้าเดี๋ยวเราจะเข้าชิงอีก เหมือนเป็นการส่งกำลังใจให้กับแฟนบอลครับสู้ด้วยกันลุยด้วยกันเดี๋ยวปีหน้าไม่เป็นไร เรากลับมาได้แน่นอนแต่ผ่านไปเพียงแค่ราวๆ6เดือนเท่านั้นครับสถานการณ์กลับตาลปัตรเลยครับแล้วก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายๆคนคาดหวังเอาไว้และอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่ทีมยังไม่เคยเจอมาก่อนด้วยซ้ำนะครับ เรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกโอ้โหแทบไม่มีใครพูดถึงแล้วครับตอนนี้เหลือลุ้นในบอลถ้วย FA Cup ก็ต้องไปเยือนไบรตันซึ่งไม่รู้จะออกมาเป็นแบบไหนหรือแม้กระทั่งรอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จับสลากมาเจอกับเรอัลมาดริดอีก และยิ่งถ้ามองผลงานโดยรวมโอ้โหเละเทะอะไรก็ไม่รู้ครับคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น และจำเลยตัวแรกครับมันก็คือเรื่องของระบบการเล่นจาก JurgenKlopp นั่นเองครับ Gegenpressing ถ้าเราจะอธิบายให้มันเห็นภาพนะครับคล็อปเคยพูดง่ายๆครับว่าไอ้ Gegenpressing เนี่ยมันก็คือการแย่งบอลจากคู่แข่งโดยทันทีหลังจากที่คุณเสียบอลครับ มันจะมีช่วงเวลาทองอยู่3วินาทีถึง7วินาทีตรงนั้นแย่งบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเพราะเมื่อคุณแย่งบอลกลับมาได้แล้วคุณจะอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ปากประตูของคู่แข่งมากกว่าการที่จะต้องมาเซตบอลบิวอัพเกมขึ้นมาจากด้านหลังและเมื่อถึงตรงนั้นนะครับด้วยพื้นที่ด้วยช่องว่างที่มีเพราะคู่แข่งเพิ่งเสียบอลครับไอการผ่านบอลแค่ครั้งเดียวจ่ายทะลุเข้าไปเนี่ยนะครับมันอาจจะสร้างความแตกต่างได้และส่งผลไปถึงการยิงประตูได้คล็อปบอกว่าวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยไม่มี playmaker คนไหนในโลกสามารถทำได้ก็คือการได้โอกาสหรือว่าพื้นที่ในการจ่ายบอล killer pass เข้าไปในพื้นที่อันตรายนั่นนะครับเพราะมันมาจากการแย่งบอลก่อนซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับถ้าเทียบกับที่คุณต้องพยายามสร้างเกมขึ้นมาหลากหลายจังหวะแต่ Gegenpressing ลดจำนวนการเซตบอลขึ้นมาเมื่อคุณแย่งได้พื้นที่มีช่องว่างมีจัดการได้เลย แต่ Gegenpressing มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายครับเพราะมันหมายความว่าสภาพร่างกายของนักฟุตบอลมันต้องแบบฟิตเต็มถังมากๆต้องวิ่งไล่ต้องขยับตัวอยู่ตลอดเวลาต้องมีความเข้มข้นในการรักษาสมาธิในการเล่นของตัวเอง ทั้งด้านพลังงานในร่างกายและความเร็วเพื่อไล่บี้แย่งบอลแล้วก็จู่โจมโดยฉับพลันตรงนั้นแหละครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในยุคของJurgenKloppสร้างลิเวอร์พูลขึ้นมาจนเราเห็นภาพอาสามภาษาในแนวรุกนั่นแหละครับในยุคทองโมซาลาห์ SadioMane โรเบโต ฟีมิโนนอกจากนี้ยังเพิ่มเติมด้วยเกมรุกจากฟูลแบ็กทั้งสองข้างครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แอนดี้ โรเบอร์สัน กลายเป็นกองหลังที่แอสซิสต์ได้อย่างมหาศาลณเวลานี้โดยเฉพาะแอนดี้ โรเบอร์สันนะครับกลายเป็นกองหลังที่มีการแอสซิสต์ผ่านบอลให้เพื่อนทำประตูเนี่ยมากที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของศึกพรีเมียร์ลีกมันคล้ายๆเป็นการบีบพื้นที่ไล่แดนบนไปพร้อมๆกันทั้งทีมครับ เมื่อข้างหน้า3คนขยับแดนกลางขยับขึ้นไปฟูลแบ็กเติมขึ้นมาและเมื่อแย่งบอลได้ Gegenpressing ได้แล้วเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกอย่างฉับพลันโดยใช้จังหวะให้มันน้อยที่สุดแล้วก็เฉียบคมที่สุดนั่นคือภาพที่มันชัดเจนมากครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเรามองไปที่ตัวเลขการเพรสบอลในแดนคู่แข่งของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับตัวเลขลดลงจากเดิมอย่างมีนัยสำคัญครับสอดคล้องกับข้อมูลของทางออปต้าครับบอกว่าหงแดงเนี่ยมีค่าโอกาสเสียประตูหรือว่า XG จากจังหวะการโต้กลับของคู่แข่งเนี่ยมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ครับ โดยเสียประตูจากการโดนสวนกลับไปแล้ว12ประตูครับซึ่งถ้าเราเทียบไปถึงในซีซั่น 2020 ถึง 2021 ซึ่งเป็นปีที่ฟอร์มตกเหมือนกันนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ยซีซั่นนั้นครับทั้งฤดูกาลเนี่ยเสียประตูจากการสวนกลับแค่10ลูกเองครับมันกลับกลายเป็นว่าจะเป็นทีมที่สร้างโอกาสในการสวนกลับได้มากกว่าทุกๆทีมด้วยวิธีการ Gegenpressing แปลว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลโดนเองครับโดนสวนกลับเยอะขึ้นเสียประตูเยอะขึ้นและมันก็มีการพูดถึงในเรื่องราวต่างๆตรงนี้ครับอาการบาดเจ็บแน่นอนครับมีผลไล่ list มาเนี่ยนับ10รายผลัดกันเข้าผลัดกันออกอยู่ตรงนั้นJurgenKloppไม่สามารถจะใช้ทีมที่ลงตัวหรือว่าเสถียรในระยะยาวได้ ซึ่งอาการบาดเจ็บมันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปอีกครับก็เพราะว่ามันเป็นระบบที่JurgenKloppฝังลงไปในทีมเนี่ยแหละครับที่มันต้องใช้พละกำลังเยอะใช้ความฟิตเยอะใช้ความเร็วเยอะและมันก็กรำศึกมาแบบ 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะตรงกลางสนามครับเห็นภาพชัดเจนนั่นคือสิ่งที่เราเห็นจากสภาพร่างกายที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้ามองไปถึงเรื่องของสภาพจิตใจไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่ามันมีผลจริงๆหรือเปล่าจากการทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่องหลายๆปีเนี่ยมันส่งผลจริงๆไหมถ้าเราเทียบจากซีซั่นที่แล้วครับ63เกมนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้นั่นคือการลงเล่นในแมตช์อย่างเป็นทางการนะครับเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ยลงเล่นในทุกๆ 4.5 วันครับนั่นคือโจทย์ที่JurgenKloppต้องบริหารจัดการให้ลงตัวตลอดทั้งซีซั่น ทั้งความฟิตของร่างกายทั้งการฝึกซ้อมควบคู่กับการหมุนเวียนนักเตะลงสนามเพื่อรักษาสถานภาพความฟิตของนักเตะนั่นเองครับ โอเคครับในฐานะของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพครับไอ้เรื่องการรักษาสภาพร่างกายหรือฟื้นฟูความฟิตของนักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นภารกิจหลักอยู่แล้วครับเพราะฟุตบอลมันคือการทำงานโดยการใช้ร่างกายถูกไหมครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทุกทีมพยายามประคบประหงมครับพยายามทำให้มันดีที่สุดแต่อีกจุดหนึ่งมันคือเรื่องของสภาพจิตใจครับเมื่อคุณผ่านศึกหนักติดต่อกัน 2-3 ปีและเมื่อถึงจุดหนึ่งที่ผลงานมันไม่เป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้แม้ว่ามันจะไม่ได้มีการวิจัยออกมาอย่างเป็นทางการครับว่าไอ้การฟื้นฟูทางจิตใจเนี่ยยากกว่าร่างกายหรือเปล่าแต่สิ่งที่เราเห็นมันมีแนวโน้มว่าจะไปทิศทางนั้นครับ ซึ่งมันก็จะก่อตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนอาจจะถึงอาการที่เราเรียกว่าเบิร์นเอาท์หรือว่าหมดไฟนั่นเองครับอารมณ์ประมาณว่าคุณยังมีความมุ่งมั่นเต็มร้อยนะคุณพยายามรักษาความฟิตของตัวเองอย่างเต็มร้อยเหมือนเดิมฟื้นฟูร่างกายตาม scope ตามโครงสร้างหรือวิธีการของสโมสรที่เราทำกันมาโดยตลอดและมันทำได้สำเร็จครับแต่เมื่อคุณลงเล่นครับต่อให้พยายามมุ่งมั่นร่างกายดีเหมือนเดิมคิดได้แต่บางครั้งบางช่วงเวลาบางเสี้ยววินาทีครับ เราก็ต้องยอมรับครับว่าไอ้มัดกล้ามเนื้อต่างๆหรือการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะไม่เหมือนเดิมถ้าเราเทียบกับเมื่อสัก 2-3 ปีหรือ4 ปีที่แล้วเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆครับและเมื่อผลลัพธ์มันตอกย้ำความผิดพลาดไปเรื่อยเล่นยังไงก็ไม่ชนะเล่นยังไงก็ออกมาแย่พยายามวิ่งแล้วทำไมไม่เหมือนเดิม มันจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเป็นความรู้สึกภายในจิตใจครับว่าหรือฉันจะแย่จริงๆหรือฉันจะไม่ดีพอจริงๆนะหรือฉันทำไมพยายามเต็มที่แล้วไม่เหมือนเดิมจริงๆซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับถ้ามันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อาจจะกลายเป็นคำตัดสินในใจของตัวเองครับว่า หรือว่าเราแย่จริงๆจนเลยเถิดไปถึงจุดที่แบบหรือว่าเราอาจจะหมดไฟแล้วจริงๆนะพยายามฟื้นฟูยังไงมันก็ไม่ได้ ไอ้มวลสารตรงนี้แหละครับที่มันถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่ากำลังเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูล และยิ่งถ้ามองไปถึงผลงานของตัวผู้เล่นแบบรายบุคคลนะครับเอาแบบตัวที่โดนเยอะที่สุดนะฮะอย่างฟาบินโญ่ครับนี่คือมิดฟิลด์เชิงรับเป็น key man สำคัญของJurgenKloppเริ่มต้นมาย้ายทีมมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วพอปักหลักได้คือกลายเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อเติมถึงความสำเร็จได้เลยครับในการเป็นแชมป์ยุโรป 2019 แชมป์พรีเมียร์ลีก 2020 หรือแม้กระทั่งในซีซั่นที่แล้วในการลุ้น 4 แชมป์ตลอดทั้งซีซั่นแต่พอมาถึงปีนี้ครับพอมาเริ่มต้นไม่ดีผลงานไม่ได้การวิ่งไม่เหมือนเดิมการคิดการตัดสินใจไม่เหมือนเดิมสภาพร่างกายไม่ดีเหมือนเดิมผลลัพธ์มันจึงออกมาอย่างที่เห็นครับหลายสื่อหลายเจ้าถึงขั้นว่าประชดไปเลยครับว่าโอ้โหการเล่นของฟาบินโญ่ณเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณเอากรวยไปตั้งนะครับเลี้ยงบอลจ่ายบอลผ่านตลอดไม่มีจังหวะสกัดกั้นไม่มีจังหวะการ tackle ที่มันดุดันมันแม่นยำเหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วยิ่งมาเห็นฟอร์มในเกมที่เจอกับวูฟผลงานของสเตฟานไบเซติชมันยิ่งแบบเหมือนขึ้นลิฟต์สวนกันเลยครับฟาบินโญ่กำลังดิ่งลงมาสเตฟานไบเซติชเหมือนกดลิฟต์ขึ้นสูงขึ้นไป แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันแค่เป็นการสังเกตการณ์นะครับมันก็ไม่ได้มีแบบการวิจัยอย่างเป็นทางการว่าเฮ้ย ถ้าคุณผ่านความสำเร็จมาทำงานมาอย่างหนักหน่วงมันจะมีช่วงเวลาของตัวเองนะแล้วเมื่อคุณทำผิดพลาดผลลัพธ์ไม่ดีไอ้ความผิดพลาดตรงนั้นครับมันจะเข้าไปบั่นทอนจิตใจจนอาจจะเกิดคำว่าหมดไฟได้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆครับเพราะในโลกของฟุตบอลเนี่ย มันเคยมีคำพูดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบอกไว้ครับว่าทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับระยะเวลาในการสร้างความสำเร็จเนี่ยเต็มที่เนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน4ปีและความท้าทายอันยิ่งใหญ่ของการเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็คือการเปลี่ยนถ่ายนั่นแหละครับทุกๆ4ปีมันต้องมีการสร้างทีมใหม่ต้องถ่ายเลือดกันใหม่ถ้าทีมไหนสามารถรักษาสถานะของทีมไว้ได้นะครับให้มันเป็นการถ่ายเลือดหรือการสร้างทีมใหม่แบบไร้รอยต่อได้ทีมนั้นแหละครับจะมีโอกาสสานต่อความสำเร็จไปได้เรื่อยๆซึ่งณเวลานี้ครับเหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในยุคของ JurgenKlopp ในยุคของการเปลี่ยนถ่ายการสร้างทีมใหม่จะทำอย่างไรครับเพื่อให้ทีมนั้นเดินหน้าไปต่อได้ในสถานะที่ยังเป็นทีมที่ไล่ล่าความสำเร็จได้เหมือนเดิม โจทย์นี้น่าสนใจครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นรอเชียร์โดยเฉพาะ The Kop สาวกหงส์แดงครับเมื่อถึงจุดหนึ่งถ้าคุณอยากเดินหน้าต่อต้องทำยังไงต้องสร้างทีมอย่างไรต้องปลุกเร้าจิตใจขนาดไหนทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่วิธีการของ JurgenKlopp ที่จะสร้างทีมครับ รอลุ้น หรืออาจจะไม่ได้ลุ้นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับรู้สึกยังไงบ้างกับช่วงเวลาที่มันยากลำบากเหลือเกินครับของลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ฝากช่องทาง Main Stand Thailand ของเราไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับอ้าวขอบคุณผู้ใหญ่ของเราด้วยนะครับเหมือนเดิมครับสำหรับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคและพญานาคพร้อมนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออวยพรครับให้กับทุกๆคนนะครับที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คาดหวังเอาไว้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าไปสู่หลัก 600,000 ซับอยากถึงเร็วๆนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับส่วนใครที่ต้องการดูคอนเทนต์ย้อนหลังนะครับแวะเข้าไปกดตรงนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ